ทิวิชชาอุทปาทิอาโล
พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ณ พระมหาธรรมกายเจดีย์วันเสาร์ที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 วันที่ 10 ตุลาคม เป็นวันสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นวันบังเกิดขึ้น ด้วยรูปกายเนื้อของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ซึ่งถ้าหากไม่มีวันนี้ ก็ไม่มีวันอื่นๆ และเราก็จะไม่รู้จักกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เลย คือ เราจะไม่รู้เลยว่าที่เกิด ที่ดับ ที่หลับ ที่ตื่น และที่บรรลุธรรมนั้นอยู่ตรงไหน ซึ่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นี้ เป็นจุดที่มีความสำคัญมากๆ เพราะเวลาเรามาเกิด ก็มาเกิดตรงนี้ เวลาเราจะตายก็ตายตรงนี้ เวลาเราหลับ ก็หลับตรงนี้ เวลาเราตื่นก็ตื่นตรงนี้ เวลาบรรลุธรรม ก็บรรลุตรงนี้ แม้กระทั่งดับขันธปรินิพพาน หรือปราบมารก็ตรงศูนย์กลางกายที่ 7 นี้ ดังนั้น พญามารเขาจึงกันนักกันหนา เพื่อให้มนุษย์ไม่รู้จักกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7 แล้วก็พยายามตรึงจิตใจของมนุษย์ ให้ไปติดกับเรื่องกะโหลกกะลา คือ ให้ไปติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ จนทำให้ใจออกห่างจากศูนย์กลางกายฐานที่ 7 หรือแม้กระทั่งผู้ที่รู้จักศูนย์กลางกายฐานที่ 7 แล้ว พญามารก็ยังพยายามทำให้ใจกระเจิงออกไปอีก แต่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ท่านพยายามดึงใจของมนุษย์ ให้มารู้จัก และให้ความสำคัญกับศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพราะฉะนั้น ผู้ที่สอนให้เราได้รู้จักกับที่ที่สำคัญที่สุดคือ ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นี้ จึงเป็นบุคคลที่สำคัญยิ่งกว่าสำคัญ และการมาเกิดขึ้นของท่านนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะ พญามารเขากันนักกันหนา ดังนั้น วันคล้ายวันเกิดวันนี้ จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้นของทุกๆสิ่ง คือ เป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การบวช การเข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็นำไปสู่การเผยแผ่ธรรมะ การค้นคว้าวิชาในการปราบมารและการขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ซึ่งก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า มีพระธรรมกายอยู่ภายในตัว
สาธุ
เพราะฉะนั้น ลูกๆทุกคน ต้องให้ความสำคัญกับวันนี้ ด้วยการตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของท่าน นั่งธรรมะให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว และสวดธรรมจักรบูชาธรรมท่าน ด้วยจิตที่เกษม เพราะกว่าที่จะมีการสวดธรรมจักรได้ ก็จะต้องมีการประสูติและตรัสรู้ธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวันนี้ก็เช่นเดียวกัน เพราะมีการบังเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ถึงได้นำไปสู่การเข้าถึงพระธรรมกาย ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือ เมื่อได้ดำเนินตามมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ตามบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรแล้ว ก็จะทำให้เข้าไปสู่จุดเดียวกัน นั่นก็คือ การเข้าถึงพระธรรมกาย หรือพระรัตนตรัยภายในตัว นั่นเอง
สาธุ
ที่สำคัญ บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้ ก็ได้มาจากการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7และพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมบทนี้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้น วันนี้เราต้องสวดธรรมจักรให้ยิ่งกว่าทุกๆวันที่ผ่านมา ด้วยการสวดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ด้วยจิตที่เกษมและมีความสุขที่สุด จึงจะเป็นการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่แท้จริง
สาธุ
โอวาทเมื่อพุทธศักราช 2547 และในวันนี้พวกเราก็ได้ทิ้งภารกิจเครื่องกังวลทั้งหลาย เพื่อมาแสวงหาบุญใหญ่ ด้วยการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เป็นการปฏิบัติบูชา ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะกระทำ เพื่อบูชามหาปูชนียาจารย์ ผู้มีพระคุณอันประเสริฐต่อเรา ซึ่งในปีนี้ก็เป็นวาระครบรอบ136 ปีของท่าน เสียงระฆังทองระฆังธรรม จึงดังขึ้น 136 ครั้ง
สาธุ
ขอเชิญผู้แทนคณะสงฆ์ ย่ำระฆังณบัดนี้